สาม
อุ้ย อิหยังนี่
เอ้า โอ้ย
อุ้ย อะไรช่วยนะ เกิดอยู่
ไม่ใช่สามแล้ว หก
โอ้ แต่อย่าหัวเลย
โอ้ย เกิดขึ้นเลย อุ้ย สอง อ๋อ พี่น้อง ดูนี่ สีแซมพูพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC ทุกๆคน มื้อนี้มาพ้อกันอยู่เทิงดอยสูงเด้อพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนหมาย
ก็สิขึ้นมาฮอดเหี่ยแตกเหี่ยแตนค่ะพี่น้อง
ครับผม จังใดไปลุ้นนำกันเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ก็มาส่องเบิ่งเห็ดก่อแดงเนาะ สาวจันแรมเนาะ
ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดก่อแดง
ครับผมกับ
เนาะ
ที่ออกเนาะ เห็ดเขาไข่แน่ แต่ว่าก็บ่ค่อยมีปานใด
ก็ออกเป็นบางดอยนะคะ ครับผม เนาะ เห็ดเขาไข่พี่น้อง
ครับ
ก็พิกัดก็อยู่อำเภอเชียงคำ จังหวัดพะเยาคือเก่าเด้อค่ะ
ครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกันในวันที่ 14 ตุลาปี 66 เด้อพี่น้อง โดยบรรยากาศแดดแน่ ครึ้มแน่ จักอิหยังแน่
จักอิหยังแน่ กองกันเอเล่
ครับผม ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดนี่ล่ะสิแน่นอน
เหมือนกันเลย ก่อแดงก่อหลวง
ครับผม ทักทายกันด้วยเห็ดก่อแดงเด้อพี่น้องเด้อ คุณข้างเทิงก็มีเด้อ ไหน สาวจันแรม
มาแล้ว มาแล้ว โอ้
อู้ อู้ นั่นดิ จุ๊มนึง
เอา นั่นดิ
พูดน่ะสอง เอาบักหลาย
สองใส่
นั่นดิ
บานเดียว
ไม่ เถอะเบิ่ง
เออ เห็นแล้ว
นั่นเห็นแล้ว อุ้ย งัดเห็ดจนดอกแตก ถ้าจะเบิ่งเห็ดหลายก็ได้
ถ้าจะเบิ่งเห็ดหลายพี่น้อง
จูมแล้ววันนี้นะ มา สาวจันแรม นี่ดอกหนึ่ง นั่นดอกหนึ่ง
มาก็หมานเลย ขาเพิ่นต่ำเนาะบ่าวต้นเนาะ
ครับผม
ฮ่มนี่ขาต่ำ
หิน
ก็เพิ่นสิ หากเพิ่นสิอยู่ตื้นเนี่ย
เป็นหินพี่น้อง เพิ่นก็เลยต้องอยู่ตื้นๆ <laughs> เกิดตื้นขายาวบ่ได้ติลม นั่นไง
อีกหนึ่งจุ่ม
เห็น ย่างแล้วพี่น้อง อุ้ย เฒ่าก็มี นี่ โอ้ นี่อีกบ่
หนึ่งดอก บ่าวต้น
จักจุ่มสาวจันแรม
สามนี่ล่ะ เลือกหัวหัวบ่าวต้น
โอ้ย สาม
อุ้ย อีหยังนี่
เอ้า โอ้ย เห็นปะ
อุ้ย อ้าว อ้าว ช่วยด้วย มันเกิดอยู่ก่อนเนี่ย
ไม่ใช่สามแล้ว หก
ปะติทู
พัดหกพี่น้อง
ดอกหม่องเดียวเลย ป๊าด แต่ดอกงามนะบ่าวต้นเนาะ พี่น้อง
กำลังเป็นจุ่ม นี่ นี่บ่สาวจันแรมเบิ่งอีกนะ <laughs> เอา เพิ่นคือเกิดอยู่กอหญ้าสิสาวจันแรม
เดี๋ยวมาสาวเรียกว่ามันมีสองดอกทีเดียว
เห็ดแดงกอหญ้าตัวนี้พี่น้อง
เนาะ จุ่มสวยๆ เลย
โอ้ย
บ้าน โอ้ โอ้
ได้บ่ อือ
ได้อยู่ ขาเป็นแมว
เหยียบบ่ได้ขา งาน
บ้าน
ป๊าด พี่น้อง จุ่มนี่ สีแซมพูพี่น้อง
จุ่ม
งามมาก เกือบพอ
เกือบพอเลยพี่น้อง โอ้ จุ่ม ตีนต่ำๆ
ใส่อีก บาน
ขาตันพอดีเนาะ
บาน นี่อีกหนึ่ง โอ้ย เอา โอ้ย เฒ่าจ้อยพี่น้อง มันมาสอดได้จังได
ดอกเดียวคอบ่
แกงอร่อยเด้พี่น้อง
สองจุ่ม โอ้ งามเนาะ
สุดยอดแล้ว จะแดง
ปลาดุกบอลหน่อย สองจุ่ม มันง่ายนะ
เฮ้ย
นี่นี่ โอ้ย แม่นอีหลี
อยู่เลาะกัน
กำลังสิหงอยหนี
กำลังสิย่าง เบิ่งอีกทีกันนะบางแม่น มาจังไดล่ะพี่น้อง
เห็ดระโงกยุงหลงเทียบ เออ โอ้ แต่อย่าหัวเลย เห็ดเผิ้งสาดกะหลงเลยพี่น้อง
เพิ่นมาได้จังได หรือว่าเพิ่นสิมีสัญลักษณ์ที่ดีสาวจันแรม
เออ บ่คือดอก
หรือเห็ดเพิ่งจะออกบ่
หนึ่งดอก
ได้บ่ล่ะพี่น้อง โอ้ย หญ้า หญ้าฮัด <laughs> นี่ พอได้
เอามาต้น
ยังไง
ว้าว
ว้าว เสือ <laughs> นี่ นี่ดอก นี่ นี่ โอ้ นี่ไหม จุ่มนี่ไหม
จุ่ม เนี่ย เจาะขาขึ้นมาเจาะ
โอ้ นี่ไง มีบาน โอ้ บานนี่สวย
โอ้ ขาใหญ่ฟอๆ เนาะ
<laughs>
ขาเป็นไง
จักดอกนะครับ
สอง
โอ้ นี่
ป้างามเนาะเนี่ย ทะลุอันนี้เด้นี่
ทะลุใบไม้
ทะลุใบไม้ อุ้ย
ไปทางนี้ ตัวไหนวะทางนี้ <laughs> อุ้ย เอาหญ้าสักบานดิพี่น้อง ได้บ่สาวแหลม อู้ เป็นตาสมเอาอยู่ดอกพี่น้อง
ขาบัก
ขาใหญ่ <laughs> เอ้า พี่น้องไปที่ บานนี่งามอยู่สาวแหลม
มาอยู่เดียง
<laughs>
เด้อเดียงด่างเห็นเนาะ
ไปย่างไปที่คุณพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้ตีนดอยแฮง โอ้ นั่นนี่จุ่ม นี่ไง นี่ไง นี่ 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 มาเห็น มันไปเนี่ยมาเห็นพี่น้อง
โอ้ เอาอย่า อย่า
อย่าว่าจังซ่าน
พุ่นเด้ ตีนดอยพุ่นแล้ว
เอาออกทีนี้ โอ้ นี่ หนึ่ง โอ้ บาน
นี่ตัวนี้เลยว่ะจ้ะ
บานนี่บาน โอ้
แต่บานนี่
บานนี่จังเต็มตาเร็ว นี่อีกหนึ่งจี้ ซอกมันดีๆ นะสามีนะ โอ้ย หม่องเกิดเพิ่นแหม
หมุนกินนี่ออกมา
หิวมาก เกิดอยู่เทิงเหว อุ้ย สอง
อุ้ย สอง เมื่อวันนี้บานเดียว ค่ะ
มา สาวจันแรม
นี่ถึงได้บานนะ
ได้บานนะ
นี่ มันดอก
นี่บ่ ว่าตัวก็เห็นแล้วเนาะ ว่ามันสาวจันแรมเห็นดอกอื่น
มันดอกเดียวกันไหม
ดอกเดียวกันนี่ละ เอ้ย บ่เห็นขาเลยพี่น้อง ปวด
ขายาวค่ะ นั่นเนาะ ป๊าด มีปีกนี่
อุ้ย ขาแต่ละขายาวยาวพี่น้อง
เนาะ
มาเด้อ หาหม่องตั้งกระต่า สาวแหลม
ตาก่อน
อุ้ย เอายากครับ เอา โอ้ย เบิ่งขาเพิ่นพุ่น กินหมดลุม สาวแหลม ตาม นำมา อุ้ย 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 นี่ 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 ดอกนี่งามงาม โอ้ โอ้ โอ้
นี่พุ่มไม้
นี่พุ่มไม้เด้อพี่น้อง
แต่เป็นอันยังเดี๋ยวมาเห็นเพิ่นอยู่
ได้บ่
ได้อยู่ ถืกแดดเผาคัก
อยู่แปนโพดเนาะ
จ้ะ
นี่พี่น้อง มา สาวจันแรม ฟ้าวไปใส่ <laughs> มาให้พี่น้องเบิ่งผลงานเนี่ย
นี่พี่น้อง
บาน จูมกับยุคลุ่มพอดีพี่น้อง
จ้ะ
ข้างหลังมาได้บาน ครับผม ย่างซ่าที่ได้บุ เพิ่นบานก่อน
สิเป็นลมค่ะ
ครับผม พี่น้อง โอ้ มื้อนี้อบอ้าวข้างนอกสาวจันแรม
จ้ะ
โอ้ย จังใดต้นตะลุยกับสาวจันแรมสิพาพี่พาน้องเซาเมื่อยก่อน ต้นตะลุยกับสาวจันแรมก็เมื่อยคักละมื้อนี้
ฝนคือสิมา
ครับผม เป็นเอาๆ เนาะสาวจันแรมเนาะ
ปีนดอยเลย
ครับผม ผลงานมื้อนี้ก็สวยหรูอยู่ ได้ฮอดเห็ดผึ้งบ่ได้พี่น้อง สองดอก ไป บัดทีนี้สาวจันแรมเฮา พาพี่พาน้องกลับบ้านก่อน จังใดก็ถ้าพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไป สาวแรมย่างเฮากลับบ้าน